สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย มื้อนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน 2566 นี้นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าเสียดายอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่เซียนสมุทรจัดให้นะคะ เพิ่นจัดเลข รายวัน กลับไปออกหวยไทยนะคะ จัดหวยไทยกลับมาออกหวยลาวเนาะค่ะสลับกัน สำหรับเลขที่เพิ่นจัดให้กับ3ตัวแตกเลยนะคะ เป็นที่น่าเสียดายคักอีหลีนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะคะสลับกันเทิง3ตัวเทิง2ตัวนะคะ แต่ว่าเลขตัวอื่นนะคะ เลขฮานอยของเซียนกะแตกจังๆเขารั่วๆอีกคือเก่าเนาะคะ งวดที่ผ่านมาเลขจับคู่ของเซียนนะคะ ที่เขาตรงๆมาจังๆ คือน้อยพิเศษ เลขน้อยพิเศษเลขที่ออกคือ76นะคะ เลข76ตัวนี้ก็เป็นตัวเน้นตัวเด่นของเซียนเนาะค่ะเซียนเพิ่นเน้นให้แค่3ชุด3หางก็เข้าจังๆนะคะ และน้อยอีกชุดหนึ่งที่แตกจังๆนะคะ คือน้อย VIP เลขที่ออกคือ54เนาะค่ะท่านผู้ชม เลข54ตัวนี้ก็มาเต็มๆอีกคือเก่าเนาะค่ะ เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เซียนเน้นให้เลยนะคะ ผู้ใดที่จะเอาตัวเลขกับเซียนสมุทรเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมา กะคงจะได้โชคได้หมาน กันทั่วหน้าเนาะค่ะ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อสำหรับคนที่บ่ทันได้นะคะ ก็อย่าฟ้าวท้อใจเนาะค่ะท่านผู้ชมมาตามแนวทางกับเซียนสมุทรเฮาใหม่นะคะ งวดนี้ ก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วนะคะ ว่าจะลงตัวเลขแนวทาง FC แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับผม
ค่ะว่างแล้วเหรอคะ
วางแล้ว
ค่ะวันนี้เราจะมาลงสูตรหวยรายวันฝาก FC แฟนช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับผม
ค่ะ ยังไงก็สู้กันต่อนะคะเซียน สูตรรายวันของเซียนสมุทรงวดที่ผ่านมางวดวันศุกร์นะ
ครับผม
ที่ 16 นะคะเซียนตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกก็ เป็นน่าเสียดายเนาะเซียนเนาะเลขที่เซียนจัดให้
ได้โอ
เข้า 3ตัวตรงๆเลยนะคะเซียนโอ้ทั้ง3 ตัว2 ตัวเลย
้ ก็โอย ดูดิ หวยลาว ให้ลาวไปออกไทยให้ไทยไปออกลาวเฉย
สลับกันเนาะคะเซียนโอ
สลับกั้นเลย
ใช่หวยลาวพัฒนาไปออก16เซียนก็จัดให้16เนาะแล้วก็
โอ้ เนี่ย
หวยไทยเข้า3ตัวจังๆเลยนะสลับกันโอ้ย
เอาเลย
พอออกมานี่น็อกเลย
ไปดูกัน
ก็ไม่เป็นไรนะคะเซียนเนาะตัวเลขธรรมดาเนาะ
ครับ
มีเข้ามีหลุดแต่ว่า
ธรรมดา
สูตรของเซียนสมุทรก็เข้าดีเหมือนเดิมค่ะหวย
ครับ
ฮานอยของเซียนงวดที่ผ่านมาแตกทั้งนอยพิเศษทั้งนอย VIP ตรงๆเลยนะคะเซียนก็ยินดีกับคนที่มีโชคเนาะ
ใช่ ครับ
งวดนี้ก็ตามแนวทางกับเซียนสมุทรในงวดวันจันทร์ค่ะเซียนงวดนี้ก็ลุยกันต่อนะคะเซียน
ครับ
ค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะเริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็วิ่งสอง
วิ่ง2ค่ะ
วิ่งหก
แล้วก็มี6ค่ะ
มีเจ็ด
แล้วก็7ค่ะ
มีแปด
แล้วก็8นะคะ
ครับจับคู่ก็มี36
จับคู่3 6ค่ะ
37
3 7ค่ะ
แล้วก็81
8 1ค่ะ
82
8 2ค่ะ
71
แล้วก็7 1ค่ะ
72
7 2ค่ะ
78
แล้วก็7 8ค่ะ
79
7 9ค่ะ
ครับ56
แล้วก็5 6ค่ะ
ครับ
9ชุด9หางนะคะเซียน
ครับผม
ถ้าเลข3ตัวค่ะ
เลขสามตัวก็มี672
3ตัวมี6 7 2ค่ะ
แล้วก็772
7 7 2ค่ะ
681
แล้วก็มี6 8 1ค่ะ
แล้วก็982
9 8 2ค่ะ
ครับ
4ชุด4หางเหมือนเดิมนะคะเลข3ตัวเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนแล้วก็เน้นค่อยเน้น FC เราเหมือนเดิมนะคะเซียน งวดนี้เซียนสมุทรจัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะสูตรหวยรายวัน
ครับ
เลข2ตัวให้9ชุด9หางเลขวินของเซียนเป็นเลขวิ่งเลขวิน4ตัวนะคะเซียนจับใส่กัน
ครับ
มี3 6 3 7 8 1 8 2 7 1 7 2 7 8 7 0แล้วก็5 6ถูกต้องนะคะเซียน
ครับผม
แล้วก็เลข3ตัว4ชุด4หางมี6 7 2 7 7 2 6 8 1แล้วก็9 8 2ครบถ้วนนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้ FC เราหน่อยค่ะเซียนในงวดนี้
เน้นที่ 36
เน้นไปที่36ค่ะ
37
แล้วก็37ค่ะ
แล้วก็ 72
72ค่ะ
แล้วก็ 71
แล้วก็71ค่ะ
ครับ
เลข3ตัวค่ะ
3ตัว เน้น672
เน้นไปที่672ค่ะ
แล้วก็ 982
982ค่ะ
ครับ
2ชุด2หางนะคะเซียนสำหรับเลข3ตัวของเซียน เซียนสมุทรเราก็จัดให้น้อยๆเน้นๆแล้วก็เน้นให้
ครับ
น้อยๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันจันทร์ ที่19มิถุนาก็ขอให้เลขของเซียนสมุทรเรา แตกรัวยกช่องอีกเหมือนเดิมนะคะจะได้มีโชคมีลาภกันทั่วถึงนะคะเซียน งวดนี้มาถึงท้ายคลิปก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในงวดวันจันทร์นี้ค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอให้ FC ของช่องแพร พารวยโชคโชคหมานหมาน เฮงเฮงปังปังนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆ ที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพร พารวยค่ะเซียนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนสมุทรสาครสูตรหวยลาวหวยฮานอยในงวดวันจันทร์ที่19มิถุนายน2566นี้นะคะเซียนสมุทรเฮาก็จัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะ เลข2ตัวเซียนจัดให้9ชุด9หางนะคะ มี36 37 82 81 71 72 78 79แล้วก็56นะคะเซียนสมุทรเน้นให้4ชุด4หางเน้นๆนะคะสำหรับเลข2ตัวมี36 37 71แล้วก็72นะคะสำหรับเลข3ตัวเซียนจัดให้4ชุด4หาง คือเก่านะคะมี672 772 681 982เซียนสมุทรเฮาเน้นให้2ชุด2หางเน้นๆนะคะ คือ672กับ982นะคะ นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลในงวดวันจันทร์ที่19นี้นะคะ ผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับสูตรหวยรายวันผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมั่นๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ